สวัสดีจ้าตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องณเดชน์อัปเดตอาการกระดูกกลางฝ่ามือนิ้วชี้ขวาหักต้องรักษาสาม เดือน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ณเดชน์คูกิมิยะได้แจ้งให้ทราบหลังจากที่เจ้าตัวประสบอุบัติเหตุจนทำให้กระดูกนิ้วมือข้างขวาร้าวไปเมื่อวันก่อนล่าสุดณเดชน์ได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเองใหม่อีกครั้งหลังจากที่ได้เข้าไปพบหมอโดยเจ้าตัวแจ้งข่าวนี้ผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเองว่าวันนี้ผมมาโรงพยาบาลเพื่อทราบรายละเอียดการรักษาหลังผ่าตัดและใส่เฝือกเลยทราบว่าก่อนหน้านั้นผมมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับอาการของผมผมขอชี้แจงใหม่อีกครั้งว่าผลสรุปอาการจากอุบัติเหตุโดยการยืนยันจากแพทย์คือกระดูกกลางฝ่ามือนิ้วชี้ขวาหัก ต้องใช้เวลา สาม เดือนจึงจะหายเป็นปกติ ซึ่งจะมีผลกับการแสดงละครเวทีรายละเอียดต่างๆ ขอให้ทุกท่านติดตามการแถลงข่าวทางไลฟ์วันนี้ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปแถลงข่าวรายละเอียดการเลื่อนรอบการแสดงฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลทางเพจ Facebook Scenario ราชดาลัยฟ้าจรไซเดอะมิวสมิวิสคจิน สองพันยี่สิบสี่ เมืองไทยรัชดาลัยเทียขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับทุกท่านนะครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดสำหรับรอบการแสดงต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ